ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ประชาชนก็สงสัยครับมันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมมาเอ๊ะมันใช่ตัวจริงก็เปล่าว่า <laughs> นะ นะครับคนเอาตัวปลอมไปติดหรือเปล่าว่าเอาคนใส่หน้ากากทักษิณไปติดหรือเปล่าว่า <laughs> สงสัยกันขนาดนั้นนะ บางคนก็บอกมันติดจริงหรือเปล่าวะเราจะรู้ได้ไงว่ามันติดจริงวะนะมันจะมีภาพที่ว่าทักษิณมันติดคุกจริงๆให้เราดูไหมว่า โอ้โห นี่ไงประชาชนก็สงสัย นะครับมันจะไปอยู่ในคุกมันจะไปอยู่ยังไงวะ มันจะไปอยู่เหมือนนักโทษคนอื่นหรือเปล่าวะมันจะไปอยู่แบบ VIP หรือเปล่าวะ มันติดจริงหรือเปล่าวะหรือมันไปอยู่ตรงห้องแอร์ห้องไหนหรือเปล่าวะ นะ คำถามเยอะแยะมากมายนะจริงๆน่าจะมีติดกล้องวงจรปิดไว้เลยนะให้ดูหน่อยว่าทักษิณมันติดจริงหรือเปล่า นะครับเพราะคนเนี่ยนะสงสัยเหลือเกินนะว่าทักษิณเนี่ยนะ มันจะไปนอนผ้าสามผืนจริงเหรอ นะมันจะไปกินข้าวถาดหลุมจริงเหรอใช่ไหมมันจะไปนั่งบล็อกส้วมจริงเหรอ มันจะไปซักกางเกงในเองจริงเหรอ ใช่ไหม มันจะไปนั่งกับนักโทษที่ใส่โซ่ตรวนจะไปนอนข้างๆนักโทษ อุดคูอยู่ จริงเหรอใช่ไหม นะครับมันก็น่าสงสัยนะว่าทักษิณนี่มันติดจริงหรือเปล่า <laughs> นะแต่อันนี้ตัวจริงอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงนะครับบางคนสงสัยตัวจริงตัวปลอมตัวจริงอยู่แล้วแหม ใครมันจะเอาตัวปลอมไปนั่ง ว่าโถเอ้ยนะเนี่ยตัวจริงนั่งง่อยๆ <laughs> นั่งทำตาตกทำตาเศร้านะนี่แหละครับคนเรานะจะได้รับรู้ชีวิตของบุญทรงสักทีนะ บุญทรงอ่ะอุตส่าห์ไปติดคุกนะครับเพื่อจำนำข้าวเนี่ยนะ จะได้เขาเรียกว่ารู้รสชาติ นะติดปีนึงก็ยังดีอ่ะนะครับ นะมันจะได้รู้รสชาติซะบ้างว่าเวลาลูกน้องมันติดคุกเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง เวลาเสี่ยเปียงติดคุกเนี่ยมันรู้สึกยังไงเวลารัฐมนตรีติดคุกเพราะทักษิณเนี่ยมันรู้สึกยังไง ใช่ไหม นะมันจะได้รู้สึกรู้สาซะมั่งจะได้สำนึกจริงๆซะบ้าง นะคราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่ทำอีก นะครับจะได้ไม่หาเรื่องติดคุกอีก นะ ไม่ใช่ว่าติดคุกไปแล้วก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเดี๋ยวกูมาสทรอีกเดี๋ยวกูมานะหาเรื่องหาราวให้ลูกหลานกูเป็นนายกอีกนะไม่เอานะ ให้มันเข็ดจริงๆซะมั่ง เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ